สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ มีใครจำทุเรียนต้นนี้ได้บ้างครับผม นี่ผมเคยลงวิดีโอไปประมาณเดือนประมาณหนึ่งเดือนได้แล้วนะครับ ทุเรียนต้นนี้ที่ใบมันเหลืองทั้งต้นนะครับจำได้ไหมที่แบบเหลืองทุกใบเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูอาการเขาหายปกติ แล้วในวิดีโอนี้ผมจะบอกว่าทำยังไงให้มันหายนะครับอันที่จริงผมเคยพูดไปแล้วเผื่อบางท่านที่เพิ่งมาเห็นวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะฮะ เดี๋ยวคุยกันต้นนี้เสร็จแล้วผมจะพาเดินดูหลายๆต้นในแปลงนะครับ แปลงนี้เป็นทุเรียนมูซันคิงอายุได้สองปีแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพต้นรวมๆของต้นนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับจำกันได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นภาพ อ่าที่เมื่อก่อนให้ดูนะครับ ตอนนี้สภาพเขาดูนะครับ ดูยอด ออกมานะครับ เห็นไหม ก็ยังมีร่องรอยของใบเก่าที่เห็นอยู่นะครับนี่ นะครับใบเมื่อก่อนมันเหลืองแบบนี้แหละ นี่ นะฮะดูยอดใหม่ออกมาสวยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย นี่เผื่อใครที่ยังลังเลอยู่ว่าควรจะทำตามดีไหม นี่แหละครับใช้คลิปนี้เป็น เป็นตัวตัดสินเลยนะครับคือผมทำแล้วมันหายจริงไม่ต้องปลูกใหม่นะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยส่วนมันจะโตทันเพื่อนหรือไม่ทันตัวนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับไม่เป็นไรเนาะ มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำยังไงกับเขาบ้างนะครับ อันดับแรกเลย ผมพรวนดินนะครับพรวนดินเนี่ยพรวนดินใช้จอบเรานี่แหละสับดินเลยนะครับสับให้เขาเกิดระบบรากใหม่รอบๆนี่เลยนะครับพรวนดินพรวนดินเสร็จแล้วเนี่ย มีการเติมปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็บวกกับพวกปุ๋ยคอกเข้าไปปุ๋ยคอกอัดเม็ดก็ได้นะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ บวกกับยี่สิบแปดแปดก็ได้ นะครับจะใช้อะไรก็ได้ นี่เห็นไหมครับ โอ้โหใบนี่ขึ้นมา สวยงามเลยนะครับ ส่วน อ่าเผื่อท่านไหนที่ไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรนะครับก็เพียงแค่ท่านทำการพรวนดินนะครับพรวนดินแล้วก็ อาศัยพวกโดโลไมต์หรือยิปซัมเข้าไปร่วมด้วยก็ได้นะครับแต่ต้นนี้ผมใส่มีสิบห้าศูนย์ศูนย์ของยาล่านะครับที่เป็นปุ๋ย แคลเซียมนะครับแล้วก็ตัวโดโลไมต์นะครับที่ผมหว่านนี่แหละ หายเลยนะครับประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับซึ่งมันเกิดจากอาการขาดธาตุอาหารนั่นแหละครับระบบรากเขาอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงเหมือนต้นอื่นนะครับ หลังจากที่เราทำการพรวนดินระบบรากเขาเดินดีได้กินปุ๋ยกินอะไรแล้วนะครับ นี่เห็นไหม โอ้ออกมาสวยเป็นที่น่าพึงพอใจเลยนะครับแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหา ที่ ต้นใบมันเหลืองนะครับต้นใบมันเหลือง และ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนะครับเหลืองเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำการแก้ไขผมทำเป็นต้นทดลองไว้สองต้น ไปเดี๋ยวไปดูกันอีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมได้ทำการทดลองไว้เนาะต้นนี้ไม่ได้ทำการแก้ไขปล่อยเลยนะครับปล่อยธรรมชาติก็จะเป็นสภาพแบบนี้ นะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้ส่วนต้นที่เราผ่านมาเมื่อกี้ก็คือทำการแก้ไขแล้วใบก็จะเดินดีอะไรก็จะปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจะ ทำการแก้ไขให้อีก นะครับ แล้วก็อาจจะกดติดตามไว้ก็ได้เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมาทำให้ดูใหม่เลยเผื่อใครที่ยังตามไม่ทันตั้งแต่วิดีโอแรกนะครับนี่แหละสภาพต้นก่อนการแก้ไขมันเป็นแบบนี้นะครับเผื่อใครที่สงสัยว่ามันเป็นสภาพไหนในสวนท่านอาจจะเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวมาแก้ไขด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอให้ฝนฟ้าเปิดดีๆก่อนนะครับตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ฝนตก หาโอกาสเข้ามาถ่ายวิดีโอยากมากเลยนะครับพอดีฝนหยุด ไปเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ในสวนกันนะครับครับผมหลังจากที่เรา เข้าไปดูต้นที่ทำการแก้ไขมาแล้ว ก็เดี๋ยวพาเดินทัวร์ดู หลายๆต้นในสวนนะครับสภาพต้นเขาเป็นแบบไหนบ้างเผื่อใครที่ติดตามแปลงนี้อยู่นะครับ นี่ต้นข้างหลังนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับเหลือแต่การแต่งกิ่ง ผมจะพาไปดูว่ากิ่งไหนที่ต้องแต่งนะครับเห็นไหม นี่เพียบเลย มูซันคิงนะครับกิ่งจะเป็นแบบนี้ เราต้องแต่งกิ่งบ่อยๆนะครับมูซันคิงแต่งกิ่งบ่อยมากไปจะเดินกัน แปลงนี้ก็ผมปลูกอ่า มันสำปะหลังไว้เป็นพันนะครับอ่า เพราะว่าผมทำมันด้วยนะผมไม่มีพื้นที่ในการทำพันธุ์มันก็เลยใช้ ตรงกลางระหว่างร่องแปลงนี้ไว้ทำเป็น พันธุ์มันสำปะหลังนะครับ โอ้โหนี่ฮะ ต้นใหญ่มากเลยนะครับสวยนะครับนี่ เป็นพุ่มดีมากนะครับมูซันคิงเป็นพุ่มดีมากเลย แปลงนี้ก็ดูแลโดยการใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ อ่าสูตรเสมอสิบห้าเสมอ แล้วก็สลับกับยี่สิบแปดแปดนะครับเดือนนี้ใช้สิบห้าเสมอเดือนหน้าใช้ยี่สิบแปดแปด แล้วก็บวกกับตัว รวมธาตุนะครับไว้ฉีดทางใบเผื่อใครที่สนใจนะครับไอเรื่องของตัว จุลธาตุที่เอาไว้ฉีดทางใบเพื่อเสริมสร้าง ใบให้มันมีขนาดใบที่ใหญ่นะครับดูใบมูซันคิงนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้เนาะ นี่นี่ดูใบมูซันคิงนะครับ ไม่ใช่หมอนนะครับนี่ไม่ใช่หมอนใบมูซันคิงนะครับโอ้โหใบใหญ่มากมีการขยายใบที่ดีนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาในการฉีดการใช้มันก็มีความสำคัญด้วยนะครับตอนที่มันมียอดปลีแดงออกมาใหม่ๆเนี่ยควรเติมปุ๋ยนะครับ ควรใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขาเรียบร้อยนะครับ ยอดปลีแดงเนี่ยเป็นช่วงที่เขาต้องการปุ๋ยมากๆเลยเนี่ยเริ่มใส่ได้อีกแล้วนะครับเห็นไหมเริ่มมียอดออกมาเนี่ยใบดาบใบอะไรแล้วนี่ก็สามารถใส่ปุ๋ยได้เลยทางดินทางใบพร้อมกันวันเดียวกันได้เลย นะครับ โหดูยอดออกมาใหม่นะครับสวยงามนะครับก็มีร่องรอยของเพี้ยจักจั่นบ้างเล็กน้อยเนี่ยครับนี่ เมื่อก่อนเป็นถนนตรงนี้เอารถวิ่งได้ผมก็เลยไถใหม่เอามันสำปะหลังมาปลูกไว้แต่ไม่ได้ปลูกใกล้นะครับสังเกตดู ตรงนี้ที่มันอย่างเงี้ยก็ได้มาตัดต้นมันออกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ชนกับทุเรียนนะครับ เดี๋ยวทุเรียนเราจะไม่กางแขนเพราะมูซันคิงต้องการพื้นที่ในการกางแขนมากเลย เพราะว่ามันเป็นกิ่งกระโดงเนี่ยขึ้นแข่งกันทุกกิ่งเลยเราต้องมาแต่งกิ่งแบบเนี้ยนะครับนี่ มันเป็นกิ่งกระโดงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะแข่งกับกิ่งประธานใช่ไหมครับนี่มันจะแข่งกับกิ่งจริงตัวนี้ เราก็มาตัดตรงนี้ออกซะนี่ครับ ตัดตำแหน่งนี้ออกมันก็จะได้กิ่งตัวนี้ยืดออกไป นี่ โอ้สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูหลายๆต้นนะครับ ผมคิดผิดเลยที่เอา มันสำปะหลังมาปลูกไว้นะครับ มันไม่มีพื้นที่แล้วเพราะว่าผมต้องการทำพันธุ์มันครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแต่งต้นมันแต่งอะไรออกนะครับนี่เวลากิ่งมันยืดออกไปเนาะ นี่โอ้ นะครับ ร่องตรงนี้สามเมตรนะครับเผื่อใครถามนี่ร่องร่องที่เป็นร่องแถวอย่างเงี้ยนะครับจากตรงนี้มาตรงนี้สามเมตรนะครับประมาณสองเมตรกว่าๆสามเมตรแหละนี่ครับถึงตรงนี้เลย สามเมตร เนี่ยออกยอดใหม่แล้วนะครับโอ้ยสวยๆนะครับ ดูแลเรื่องของแมลงให้ดีนะครับนี่นี่ยอดแบบเนี้ยอยู่ในแปลงเดียวกันเนี่ยมูซันคิงกับหมอนนะครับตอนที่ผ่านหน้าหนาวมาเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่าหมอนจะ ดูดีกว่านะจะดูดีกว่ามูซันคิงนะ ซึ่งผมก็ ไม่ทราบนะว่ามูซันคิงมันแข็งแรงดั่งที่เขาว่าหรือเปล่า นะครับ แต่แล้ง โอ้ไอ้นี่ จริงๆนะครับ ช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้เนี่ย อาโดนแดดแรงๆเนี่ย หมอนนี่ใบไหม้มูซันคิงแค่เหลืองแค่เหลืองนะครับแต่หน้าหนาว หนาวลมแรงๆเนี่ย หมอนเนี่ยยังยืนยืนหยัดอยู่ได้ แต่มูซันคิงเนี่ย เริ่มออกอาการนะครับ มันก็แล้วแต่แล้วแต่ต้นด้วยแหละนะครับ ตัวนี้มันก็ผมผมคิดว่ามัน มันอยู่ที่เราดูแลมากกว่านะ ถ้าเกิดเราดูแลได้ดูแลไม่ให้มันมี ผลกระทบอะไรเนี่ยให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ นะครับดูแลเรื่องของเพลี้ยและแมลงโรคเชื้อราดีๆเนี่ย ผมว่าสายพันธุ์ไหนๆก็ สวยหมดเลยนะครับสวยหมดและเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่อยู่ หน้าสวนอยู่ท้ายสวน ที่ปลูกควบคู่กับต้นยูคาลิปตัส ไม่ขึ้นเลย นะครับไม่ขึ้นจริงๆไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ไม่ขึ้น เนี่ยครับ สภาพต้นเป็นแบบนี้เลยมันปลูกอยู่ในท่ามกลางของต้นยูคาลิปตัสนะครับยูคาลิปตัสขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของระบบรากที่ดูดน้ำเก่งมาก ปลูกแล้วไม่ต้องให้น้ำมันก็ไม่ตายยูคาลิปตัสเนี่ยนะครับรากเนี่ยตอนพรวนดินนะครับโอ้โหขึ้นมากอดทุเรียนนี่เต็มเลยนะครับต้นนี้ก็คงจะต้องได้ปล่อยไว้แล้วแหละเป็นพื้นที่ในการกลับรถนะฮะไม่ได้ทำอะไรแล้วต้นนี้ ก็ทิ้งไว้นะครับไม่ ไม่ซ่อมแล้วปล่อยเลยนะครับปล่อยเลย ดูแล้วมันไม่น่าจะรอดนะฮะ ต้องเอาต้นยูคาออกก่อนเพราะว่ายูคาก็ออกไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเขตแดนระหว่างแถวนะครับอยู่ที่นี่ไม่มีรั้วนะครับใช้ต้นไม้เป็นเขตแดนก็เลยแต่ต้องไม่ได้นะครับก็ยอมเสียต้นทุเรียนเราไปหนึ่งต้นนะฮะไม่เป็นไรนะครับ สำหรับวันนี้ผม ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนเพียงเท่านี้นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า เดี๋ยวผมจะพามาแก้ไขทุเรียนต้นที่มันเหลืองต้นนั้นกันนะครับเผื่อใครที่ยังงงๆอยู่ทำยังไงใช้อะไรบ้างเป็นส่วนประกอบนะครับอีกไม่นานเดี๋ยวรอฝนออกก่อนนะครับผมจะมาแก้ไขให้ดูหรือ กลับไปย้อนดูวิดีโอเดิมๆได้นะครับกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของ YouTube เลยนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนหาดูหน้าปกมันจะมีต้นทุเรียนอ่าที่ผมขึ้นขึ้นภาพเป็นหน้าปกเนี่ย สีเหลืองๆอยู่นะครับนั่นแหละกดเข้าไปดูเลยนะครับวิธีการแก้ไขทุเรียนใบเหลืองพวกนี้นะครับ มีบอกไว้แล้วก็ทำให้ดูด้วยนะครับถ่ายเป็นวิดีโอไปให้แล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม